สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพอกันอีกแล้วค่ะ มือนี้มาสามคนค่ะ
ไม่ได้กินสามคนมาโดน
เฮามาสามคน เออเพราะอะไร
สามตัวเนาะ
เพราะว่าวันนี้เราเอายำยกร้านมาเลยค่ะ ถาดใหญ่ๆ กินสองคนมันเบอเบิด <laughs> เราก็เลยมากันสามคนนะคะ วันนี้ได้ยำมาจากร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรด้วยค่ะ สั่งออนไลน์มาเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง
ไปครับพี่น้องครับ
จัดเลยลูกอะให้เด็กหน่อยก่อน
<laughs> พูดแต่แต่เขามีเพิ่ม
เด็กหน่อยหอยสัง
เพิ่มขึ้นมาหลายอย่างนะพี่น้องครับนอกนอกจากหาไข่แล้วเขาเพิ่มขึ้นมาบักหลายอย่างเลย
อ่า มีแซลมอน
อืม
มีหอยแครงนะคะ มีปูนะคะ มีกั้งนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ
กุ้งทูโทนนำ
มีกุ้งสด กุ้งสุกนะคะ
เป็นไงลูก
บอกคือเก่า
เป็นไงลูก
เสียคือเก่าจะได้กินนะนะ
แซ่บคือเก่า อ่า
เบิ้งสองคือเก่าพี่น้องสองเลยมาพี่น้องมากินน้ำครับ
อืม
อืมโอ้ยแซ่บ
กินอะไรดี หลายหลายอย่างเว้ยจะสิกินอย่างเอากุ้งละกัน
แกมหลักความชู่แซ่บ
กุ้ง มาจากพี่น้องจ๋ากุ้ง <laughs> กุ้งสุกค่ะ อืม
อืมหลายตัง
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกโปร
อืม
<laughs> มือนี่มีโปรโมชั่นมาบอกด้วยค่ะพี่น้องคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมายโสธรนะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดยโสธรนะคะ วันที่หนึ่งสิงหานี้นะคะ ร้านโคตรแซ่บนะคะสาขายโสธรครบรอบเอ่อวันเปิดร้านเนาะครบสองปีนะคะ
เป็นวัน
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ทุกคนค่ะยำสีไข่
ยำโคตรแซ่บ
จาก อ่ายำสีไข่ยำโคตรแซ่บนะคะ จากราคาสองร้อยแปดสิบบาท ถ้าใครไปซื้อที่ร้านนะคะ ได้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแม่นปะคะ
รับได้ที่หน้าร้านครับ
อืม รับที่หน้าร้านเลยนะคะ ได้ราคานี้เลยนะคะ ใครที่อยู่ยะโสธรอย่าผาดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นลดบักหลายเลย
อืม
เนาะป๊าป๊าเนาะไปตำกันเด้อจ้ะวันที่หนึ่งสิงหานะคะ ทุกคนวันวันที่หนึ่งสิงหาวันเดียว
แม่นวันเดียวเท่านั้น
อ่า จัดโปรโมชั่นนะคะ
มื้ออื่นล่ะ
เออ <laughs> ไปจ้ะไปไปหากินของแสบเนาะ
อืม
หรือใครจะไปกินอ่า
ครับ
ถ้าไผบ่ไปนี่พลาดอีหลีเนาะรถบักหลายเลย
เออแมน ไผบ่ไปผาดอีหลี
อืม
อืม
กินหอย
อืม
อืม
แครง
ต่อต่อแซ่บว่ะ
อืม
อืมเอ้า
มันต้นบักฮุงเลย เบิ่งต้นอะไร
ส่วนอย่าง
กินจั่งใด
เอ้าคือกรอบค่ะ
กรอบป่ะ
อืม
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 กินหยังดี
หลังแซ่บ <laughs> อืมถ้ามันลุก
อืมอยากกิน เอ่อ ไข่แดงเค็ม อืม
กินได้หาหกคนไม่ได้ไหมน้อง
อืม
มันหลาย อืม ไข่ปู อันเดียวสายบัวครับ
เรากินท่ามกลางเสียงเพลงเลย
อืม
แล้วก็ท่ามท่ามกลางฝนลิน
ฝนลิน
ฝนฝนลินจ้ะพี่น้อง
อืม
อืมหญิง
อ
อืม
จ๋าหญิงจ๋ามักแซลมอน
ืม
อร่อยไหมลูก
แซ่บแห้ง
เราไม่ได้มากันสามคนนานแล้วนะคะทุกคน ปูจ้ะ แน่นๆแบบนี้เลย จุ่มน้ำกัน
น้ำอยู่พี่เบิดป่า
น้ำถอยหลังบ่
อืม อุ้ยน้ำอยู่นี่หมด อุ้ยอร่อย
มันก็ได้สุดน้ำในป่า
สดน้ำในไปดิ
อืม
น้ำมันถอยหลัง นะขอสดน้ำสดน้ำในป่า
อืม
ฟินคำว่าจานฟินเลย
อืม
นี่อยู่หอม
อืมน้องรสจัดเนี่ย
กั้ง
สดอยู่
สดปะ
อืม
สั่ง ห้องแอร์เขาส่งห้องเย็นมาให้เลย อืม
จะเป็นส่งห้องเย็นเป็นหลัก
หนูเคยกินไหม
คุณเป็นหลก สั่งมันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว อืม
แบบป่าอืมอาบน้ำ
อืม อาบน้ำกั้ง <laughs> อืม น้ำอยู่นี้
ก็ว่าอยู่
<laughs>
อืม
ร้านโคตรแซ่บอ่ะ ถ้าไปอ่ะ อย่าพลาดเลยนะทุกคนปลากระพงเด้อ เมนูปลากระพงเด้อ พี่น้องจ๋า อร่อย แล้วก็เมนูหมึกผัดน้ำดำเนาะ อร่อย
หอยลายพริกเผา
หอยลายผัดพริกเผา อร่อย อะไรอีก คอหมูย่าง คอหมูย่างนี่ อื้อหือ ไม่อยากจะพูด คอหมูย่างแท้น่ะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ไก่กา อืม
เกรด
แล้วที่สำคัญราคาแค่แปดสิบร้อย
เกรดดี
อืม จานใหญ่ๆอ่ะ ทุกคนจ๋า แต่ให้เบียร์แนะนำเลยอ่ะ ไก่ต้มน้ำปลา หมึกผัดน้ำดำเนาะ หอยลายผัดพริกเผานะคะ ทุกคนจ๋า ผู้ใดไปกินอ่ะ
ปลาที่เรากินมันปลาอะไรปลาสวนปลาลุยสวนป่ะ
ใช่ ปลาลุยสวนก็อร่อยค่ะ
อร่อย
แล้วก็แกงส้มก็อร่อย
ไปกินอยู่ร้านนี่พี่น้องเออ
อืม
แซ่บผ้าแม่ยายแม่ผมพาลงจากเขาครอบครัวไปกิน
ปลากระพงทอดน้ำปลาก็อร่อย อร่อยไหมลูก
จ้ะ
อืม ไฟฟ้าชอบกินหมึกผัดน้ำดำ
ผู้ใดผ่านผ่านผ่านไปผ่านมาข้างหลังแวะเด้อพี่น้อง
อืม
ลองเบิ่งเดี๋ยวคนตัวอะไร
ยำก็ชุดเล็กก็มีนะคะ เนาะ
อืม
ถ้าย่านว่ากินแบบชุดใหญ่แบบโบเบิร์ดนะ อืม อุ้ย อุ๊ย ทำไมกินคำโป่มจัง อืม
อืมหลายเลยพี่น้องบ่ว่าบ่หลาย
อร่อยมาก
อืมมีปูม้าด้วยนะพี่น้องครับ
ปูม้าหวาน
อืม
ปูม้าแบบสุกแล้ว
น้องจาหยิบเลยลูก
เอาแบบสุกหรือแบบสดเนี่ย
แบบนึ่งและสุกละ
อ๋อแบบสดก็มีนะนี่ อันนี้คือสด
อืม
อืมสองอย่าง
หนูจะเอาไหน
สด
นี่ไงสดอยู่ข้างล่าง สุกอยู่ข้างบน
บ่ต้องไปเฮ็ดเองพี่น้อง
จุ่ม
อืม
สองมาเลยกินรสเทลงเทลงน้ำยำเทลงกินรส
อืม
อืมจะเต้นใส่เดี๋ยวเพลง
อืม
จะเต้นใส่เดี๋ยว
เต็มใจอ่ะ วันนี้ก็สิมาแบบอารมณ์ดีแหน่จักหน่อยเลยจ้ะ อร่อย ป๊าด อ๋อ มีปลาหมึก อ๋อ มีหมูยอด้วยเนี่ยนี่
อืม
มีหอดหมูยอ
หมูยอไส้กรอก
อ๋อ โอ้ มีเยอะ
มีหลายอย่างเลย
อืมหมูยออร่อย
ปรุงมาหมดยัง
หอม นี่ไงปูม้า
จายัง
จะกินไปแล้วลุงลุงจัดเลย
สุกไหม แบบสุกพี่น้อง
เอาเลยลูก
แบบสุกปดดีกว่า
อร่อย อร่อย
เนื้อตีละปุ่นละ
หนุ่ยอร่อย เนื้อเต็ม
อืม
อืม
อืม เอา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 
โอ้ยอยู่แล้วบัดนี้
เนาะกินสามคน ก็บ่เบิด
อืม มาแบบ เล็ดใหญ่
หอยแครง ขามลาจากก่อน
หนาหางกลาง
หอยแครงสดอยู่ถ้ามันใหญ่มันจะอร่อยอยู่ แบบคนนี้ อืม มันต้องกินหลายคนน้องจังเบิด
อืม
แต่ว่าผมสั่งยำหาใครมา กินพอดี
อืมยำห้าไข่พอดีอันนี้มันเยอะ
แซ่บทุกอัน แซ่บทั้งสองอย่างแต่ว่าเดือกกินที่มันลงตัวกับเจ้าของมันเด็กมันมันบ่กินเรืออะไรพี่น้อง
อืม
ปนแม่ย่าแม่ย่ากับแม่ผมก็ได้กินน้ำเนื่องจากยำหาไข่
อืมกินไม่หมด
อืม
อิ่มยัง <laughs>
กินสามคนบ่เบิด
อยู่ร้านเพิ่นน่ะบ่บ่มีแต่ยำหาไข่กับไอ้ยำโคตรแซ่บเลยพี่น้อง เป็นอาหารลาบลาบตำมีเบิดส้มตำอาหารอีสานบ้านเฮา
อืม ลาบ ลาบหมอกลาบหมู
อืมมีเบิดพี่น้อง ผมมักไปกินครับ <laughs> ตำตัวตำแตงมีเบิด กินอยู่หันพี่น้องครบจบหมองเดียว เอาวัน
เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมายโสธรนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ยโสธรนะคะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะใครอยากไปทานนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ สิงหานะคะ
วันเดียวเท่านั้นนะครับ
โปรโมชั่นนะคะ เซตยำสี่ไข่ยำโคตรแซ่บนะคะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หรือว่าร้อยเก้าสิบเก้า
และเก้าสิบเก้าบาทครับ
อืมร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อ่า รับที่หน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ใดอยากกินก็ไปตำกันไหนเลยเด้อค่ะ
ไปกินอยู่ร้านก็ได้พี่น้องครับไปกินไปกินอยู่ร้านรับอยู่หน้าร้านก็ได้
ใช่ หรือว่าไปนั่งกินที่ร้านก็ได้นะคะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจัดแค่มื้อเดียวมื้ออื่นก็เบิดแล้ว
อืม โอเคค่ะ มือนี้เฮาสามคนขอตัวลาไปก่อน มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ